น้องครับน้องครับ
อ๋อผมฟังเพลง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับ
พี่จะถามว่าพอดีพี่เป็นช่างภาพอะครับทำคอนเทนต์ลง TikTok น้อง ไม่ถามน้องพี่อะไรอะ น้องครับน้องครับ
ฟัง
น้องครับน้องครับ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันไม่ได้
ไอ้เหี้ยยังไม่ทันเดินเลย
เออได้ ฮ่าฮ่าฮ่า น้องครับน้องครับ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึง หันมามึงก็ยิ้มแล้วอ่ะไอ้เหี้ยห่วย เฮ้ย
ลองสลับดูนะอ่ะพร้อมเนาะ โอเคสามสองหนึ่งได้ขอครับ